ส่งบอลแบบติกิตะกะใน PES 2021 จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ สวัสดีมากๆครับผมเบรนบีเปนนะครับวันนี้พาทุกคนไปดูวิธีการส่งบอลแบบติกิตะกะใน PES 2021 ครับ การส่งบอลสไตล์ติกิตะกะถือว่าขึ้นชื่อมากๆครับ ในช่วงที่เป๊ป กวาร์ดิโอลายังคุมทีมบาร์เซโลนาอยู่นั่นเองนะฮะ การส่งบอลสไตล์นี้นะครับก็คือการส่งบอลด้วยความเร็วครับแล้วก็ความคล่องแคล่วว่องไวครับ ให้คนอีกคนนึงโดยที่การส่งบอลนั้นก็จะผสมไปด้วยเกมรุกที่มีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการส่งบอลติกิตะกะจำเป็นจะต้องส่งบอลอย่างรวดเร็วและคล่องแคล่วว่องไวครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนให้ทุกคนได้ส่งบอลติกิตะกะ เหมือนในชีวิตจริงที่บาร์เซโลนาเคยทำไว้นะฮะ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการที่เราจะส่งบอลได้อย่างคล่องแคล่วเนี่ยต้องมี skill หนึ่ง skill ที่เรียกว่า one touch pass นะครับ ซึ่งนักเตะที่ไม่มี skill นี้ก็จะมีหลายคนมากๆนะครับ และผมได้ยกเข้ามาในทีมนี้แล้วครับ นักเตะเหล่านี้ก็จะไม่มี skill one touch pass นะครับ ยกเว้นฟาบินโยคนเดียวนะ ซึ่งผมใส่เข้ามาคนเดียวนะสำหรับทีมนี้นะครับ นอกนั้นนักเตะเหล่านี้ไม่มี one touch pass skill ที่ส่งได้ในจังหวะเดียว เอาละครับไปดูคลิปตัวอย่างนะครับว่าทีมนี้เนี่ยถ้าหากส่งบอลกันเร็วๆจะเป็นยังไงครับ เริ่มจากผู้รักษาประตูนะครับแทสเตเกนเนี่ยแทสเตเกนไม่มี one touch pass อยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับจะส่งบอลแบบนี้นะครับ จังหวะเดียวจะไม่ค่อยแม่นนะครับ แบบนี้นะฮะ จะเตะไปมั่วนะครับ คือจังหวะเดียวมันจะ ไม่ค่อยตรงกับคนที่เราอยากจะให้ส่งไปสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ขาดขาดเกินเกินนะครับสำหรับการส่งบอลแบบ ติกิตะกะที่ไม่มี skill one touch pass นะครับ นี่นะฮะ นักเตะทีมนี้นะครับ ก็จะเตะบอลแบบ ไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่นะครับ เอาละครับมาดูนักเตะที่มี skill one touch pass นะครับ ก่อนอื่นเนี่ยก็ไปดูหน้านักเตะว่ามีใครบ้างนะครับ ที่สามารถเตะ one touch pass ได้นะฮะก็มีนักเตะแนวหน้าหลายคนครับเมสซี่เดบรอย เคนนะครับอาซาบูโน่เฟอร์นันเดสโทนี่ครูสครับเตียโก้คันตาร่าแล้วก็หลายคนเลยฮะ ตามภาพเลยนะครับ นี่คือนักเตะปัจจุบันที่ยังเตะอยู่นะฮะนี่ครับแล้วก็มีอีกหลายคนเลยครับที่เป็นบอลดำนะฮะแล้วก็ มีบอลทองด้วยนะครับ ตำนานก็มี skill นี้ครับ one touch pass นะครับที่สามารถส่งบอลโดยที่ไม่ต้องจับได้เลยนะฮะสำหรับนักเตะตำนานหลายๆคนก็ทำได้นะครับ Iconic Moment ก็มีหลายคนเช่นเดียวกันครับนี่นะฮะมากกว่า 50 คนนะครับที่สามารถเตะบอลไปโดยที่ไม่ต้องจับบอลนะครับ แล้วก็ทีมนี้นะครับคือทีมที่ผมจัดไว้แล้วนะฮะคือมี skill one touch pass ทุกคนเลยครับ เอาละครับมาดูที่คลิปตัวอย่างนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเมื่อเรามี skill one touch pass นะครับคือจะส่งคล่องมากๆนะฮะ ดูที่ตรงนี้นะฮะแต่ละคนนะครับคล่องมากๆครับ คือเวลาหันหลังอยู่เนี่ยบางทีเขาก็จะ เอาขาไขว้กลับหลังนะครับ นี่นะฮะ คล่องมากๆนะครับ สามารถทำให้เราเจาะเกมรับเขาได้อย่างสบายเลยฮะมีประสิทธิภาพมากครับสำหรับการส่งบอล ในจังหวะเดียวแบบนี้นะครับคือติกิตะกะโดยแท้จริงเลยฮะแบบนี้ครับ สรุปเลยนะครับว่าถ้าหากเราอยากจะเล่นบอลแบบติกิตะกะนะครับนักเตะของเราจะต้องมี skill one touch pass ซึ่งสามารถส่งบอลโดยที่ไม่ต้องจับได้เลยครับนั่นจะทำให้ติกิตะกะของเรามีประสิทธิภาพมากขึ้นครับส่งบอลได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นฮะเพราะฉะนั้นเลือกนักเตะที่มี skill one touch pass ครับ เอาละครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ปีเป้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมอย่าลืมกดไปที่กระดิ่งนะฮะและหากอยากจะสนับสนุนปีเป้นะครับช่วยกันแชร์คลิปของปีเป้ลงไปในกลุ่มที่เกี่ยวกับ PES ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม